You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
เห็นเม็ดพริกไหมเห็นเม็ดพริกไหม พริกป่นพริกป่น นี่
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กอไก่ครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star.
อันนี้ไม่ใช่ โอ้กล่อง ก่อน
พ่อลงไปซื้อกอไก่มาเมื่อกี้
เราต้องส่องทางไกลมันยิ่งสวยเลย
พ่อยัดไว้ใต้เบาะแล้ว ติดต่อกางเต็นท์ ต่อกางเต็นท์ตรงนี้ หรือว่าตรงนู้น จอดตรงนี้กันดีกว่า นี่เรากำลังติดต่อที่กางเต็นท์นะครับ โอ้โห รถเข้ามาได้เลยอะนะ
กลาง ตรงนี้ใช่ไหมหลบ
ตรงนี้นี่ไปกลางแดดทำไมอ่ะ
กลางตรงนี้ก่อนแล้วค่อย
เอาเตาแก๊สมา
เป็นเสี้ยวแล้ว
ต้มไอ้นี่กินเลย
มีจิ้งจกด้วย
เออ
จริง เมื่อกี้จิ้งจกมันโดนดูด
ตุ๊กแกก็ว่าไปอย่าง
ผักเก็บแตงโมดีกว่าตอน
อร่อยมาก
ตุ๊กแกมันไม่ใช่จิ้งจก จิ้งจกมันโดนดูด
แต่พี่ว่าเสียนะ แต่ว่ามันน่าจะพอกินได้นิดนึงแหละ
เราได้เก้าอี้แล้ว อึ๊บเอ้ย เปรี้ยว นมเปรี้ยวเฮ้ยมันฝาเพียบเลยนี่
ไหนฝาอะไร
ฝาเนี่ยฝาเพียบเลย
ช่างแม่ง
เขาก็พูดหยาบเหรอ
ก็พูดแย่มา
เรียบร้อยโต๊ะ
ที่หมูกระทะเมื่อวานนะ
ใช่แล้วก็
ไว้ทำหมูจุ่ม
อันนี้ใบกะเพราไว้ผัดกะเพราให้พ่อ
โอ้โหแค่นี้เหรอ
กะเพรากับมะกรูดเนี่ย
พอได้พอได้
แล้วก็มีเนี่ย พวกผักกรุบกริบ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ไอ้เนี่ย
พริกแกงแกงอยู่นู่น
ไก่
ไก่อยู่นี่ เนี่ยไก่เพิ่งซื้อเพิ่มเอามาผัดกะเพรา แล้วก็มีหมู ไว้ทำ หมูจุ่มตอนเย็นเดี๋ยวต้องรื้อออกมาก่อนเพราะว่าจะเอาละลาย
ต้มข้าวโพดเหรอ
จ้ะ
ไปจีโป้ไปจีโป้อ๋ออ๋อ โอ๊ย
ใส่รองเท้าไปเอาจานมา ทั้งกองนั้นอะ
ทอดอันนี้กินก็ดีเนี่ยมีน้ำมันมีกระทะ
น้ำมันไม่ได้มาเยอะขนาดนั้น
เหรอ
มันต้องใช้น้ำมันเป็นช่วง
โอ๊ย เอาถุงเท้ามา
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
สองโก้มาเรียบร้อยเลย
ฮะ
ก็มาเรียบร้อยเลย ดูตั้งน้ำ เก้
ข้าวโพดต้มจ้ะมา ของว่างของว่างข้าวโพดต้มนี่ อีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้ว
น่ากินอ่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden.
เพลินแบบว่าจะหลับแล้วก็
I never wanna lock you down.
เดี๋ยวพ่อ อาบน้ำสระผมด้วยนะเดี๋ยวหนูเป่าให้จะได้ สบาย หัว
I know you're not mine, it's just my
เพราะว่าทั้งเหงื่อทั้ง อะไร
ไม่ชอบเป่าอ่ะ ร้อน
turn, but we can still have fun for now.
มีลมเย็นนะ
ฮะ
ลมเย็นก็มี
อ๋อถ้ามันเย็นโอเค
เดตตอนซาลอด
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะน้องเบล
กอไก่แคมปิ้งเขาค้อ
วันนี้ Navigaton Channel นะฮะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวเขาค้อกันนะฮะ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่ ชื่อกอไก่แคมปิ้งนะฮะ ท่านที่มีเต็นท์หลังคานะครับ สามารถนำรถเข้ามาจอดในสนามหญ้าได้เลยนะฮะที่นี่พิเศษมากนะฮะ
หายากมากเนาะ
หายากมากเรามาถึงบ่ายสามประมาณบ่ายสามนะฮะ เรามาจากผาหัวสิงนะฮะมาจากภูทับเบิกนะฮะคืนนี้เป็นคืนที่2นะฮะทริปนี้เป็นคืนที่2แล้วนะฮะ ก็มาถึงก็บ่ายสามนะฮะมาถึงก็บ่ายสามแดดยังร้อนอยู่นะฮะก็หลบร้อนกันทำกับข้าวอะไรกินกันนิดๆหน่อยๆนะฮะใต้ต้นไม้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็เย็นย่ำนะน้องเบลมีเมนูอะไรมั่ง
วันนี้มียำมาม่าแซ่บๆแล้วก็มีกะเพราทรงเครื่องไก่ แล้วก็เมนูเด็กก็จะมีอะไรนะหมูจุ่ม
เป็นกับข้าวที่เหลือมาจากเมื่อวานนะฮะพูดง่ายๆนะครับ
หมูจุ่ม แต่ผลไม้แล้วก็มีแหละ
ผลไม้ก็มีแตงโมมะขามหวาน
แตงโมมะละกอข้าวโพดต้มเงี้ย
อะไรอย่างนั้น
คือเลี้ยงเหลือเยอะอะ <laughs> ขนมปังเพียบ
ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวกันก่อนนะครับ ไปครับ
เย็นนี้นะคะนี่ ยำมาม่าแซ่บๆตอนนี้ฟิลกำลังได้อากาศกำลังโอเค ใช้ วัตถุดิบที่มันเหลือ จากเมื่อวานนี่แหละก็เหลือเนี่ยพริกมะนาว อยากกิน เผ็ดๆ เดี๋ยวก็จะเสร็จจากมาม่าก็จะมีอะไรนะกะเพราไก่ทรงเครื่องอีกมีแต่เมนูแซ่บๆแบบวันนี้ ต้มน้ำก่อนเด้อ
อ่าฮะ
เปิดยังวะ พอละ แก๊ส
มาม่าหลักร้อยวิวหลักล้านนะฮะไม่ใช่มาม่าหลักร้อยสิมาม่าหลักสิบสิ
หลักสิบ หลักสิบ
ยำมาม่าที่ไหนนะ
ยำมาม่าที่เขาค้อ
<laughs> มีนึกนิดนึง
ที่ เขาค้อ ขอกินนิดนึงอ๋อ เป็นอะไร
มาม่าแห้งนะมาม่าแห้ง
เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงแป๊บเดียวแหละเพราะแก๊สมันค่อนข้างแรง ตอนนี้เราใช้ส่วนผสมที่แบบ มันเหลือจากเมื่อวาน เนี่ยตัวอะไรมาอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวรอลวกเส้น
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters,
แบบมีเครื่องนะ ใส่
that's all I wanna do.
หมูสับ
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
แป๊บนึง ไป
I would. We talk on the phone every night.
แบบไม่ได้ กินนานมากแล้ว
Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it.
แล้วก็ ใส่มะนาวลงไป เพิ่มความแซ่บ
You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.
ลองชิมด้วย แต่ปกติอ่ะ
I hope that you are safe and
หนูใส่พริกสวนแล้วอ่ะหนูจะใส่พริกป่นลงไปด้วย มันจะได้แบบเผ็ดเผ็ดน้ำลายแตก
all I know, what I need, and that ain't changing.
น้ำลายเลย
Even if you're gone, I will
อ้อนึกออกมีอีกอย่างหนึ่งมีต้นหอมลงไป
what I
เพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอม
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.
หอมหอม
I hope that you are safe and that I will see you soon.
พอก่อนอยู่แล้ว นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วชิมชิมชิม อือหือ จี๊ดจ๊าดแต่อยากให้เผ็ดอีกอ่ะขอใส่พริกหน่อยนะชอบกินเผ็ดๆแบบนี้ มันจัดจ้าน เห็นเม็ดพริกไหมเห็นเม็ดพริกไหม พริกป่นพริกป่น นัว นี่ สะใจมากเวอร์ ไก่จุใจมากกว่านี้ นี่เอาไก่ลงไปรวนก่อน
ผัดให้หมดไปเลยก็ได้ เมื่อวานมันอร่อยอ่ะ
สรุปวันนี้
สรุปวันนี้แดกไม่ได้
มันมีน้ำมันจากไก่ออกมาด้วย
ข้างนอกมืดแล้วนะครับ มันถึงไม่ต้องใส่น้ำมันไง เพราะมีน้ำมันจากไก่ออกมา
ใส่นิดนึง ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วนะ สุดท้ายใส่ ใบมะกรูดซอย วันนี้เครื่องมันจะไม่แน่นมากเพราะว่า มันเริ่มหมดแล้ว เหมือนเขาเรียกว่าล้างตู้เย็น อ่ะโก้มาม่า
เมื่อกี้ปิดไปแล้วนี่ใครเปิดแล้ว
โก้มาม่า
กับข้าวเด็กๆ
แม่ค้าทำไม่ทันเลย
<laughs>
<laughs> อ่ะ
สินค้าขายดี
สินค้าขายดี หั่นหมูไม่ทันเลยเนี่ยพ่อ
แสดงว่าหิวกัน
แบบนี้เรียกว่ารีแลกซ์ <laughs> เมื่อวานไม่ค่อยรีแลกซ์เลย
ใช่ เมื่อวานไม่รีแลกซ์เลย โอ้โห เจอแก๊งมอเตอร์ไซค์
ถึงจะไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ สองคันนั้นก็ไม่ได้เสียงดัง
แต่ถ้าเราอยู่ข้างบนก็อาจจะไม่ได้รีแลกซ์นะ ข้างบนเนี่ย
มาม่าอร่อยมากเลยอ่ะ ทำอีกได้ไหมอ่ะ อะไร
กินอย่างอื่นด้วยสิไม่ใช่กินแต่มาม่า
หมูเคี้ยวยากนะ
หมูอ่ะ กินหมูให้ได้ก็พอกินผัก
กินให้หมดชามอ่ะค่อยเติม
ตอนเช้าแวะซื้อน้ำแข็งรอบนึงพ่อ
อืม
แช่ไข่ แข็งก็หมดแล้ว
กลับบ้านเพชรบูรณ์เหรอ ฉี่
ไปฉี่ไปเดี๋ยวพี่ไปด้วย
โอ้ยเราค่อยไปดิ
ไปกันเถอะเดี๋ยวเก้ไปฉี่
จะกินอะไรอีกเปล่า
เพราะว่ามันไม่ใช่ตอนเป็นเช้าแล้วเราต้องรีบฉี่
เจ๊ไปฉี่กัน
ล้างมือแล้วก็รีบ
ไปนอน
เดี๋ยวเก้เร็ว
เจ๊เร็วไปฉี่
ไม่มีเพื่อนไปฉี่นะ ตอนคืนต้องไปกันสองคน
เดินไปได้
ไปดิ
เดินไปได้มันจะใส่รองเท้า
ยามเช้านะครับ กับทะเลหมอกเขาค้อนะครับ ให้ดูบรรยากาศทะเลหมอกเขาค้อยามเช้านะครับ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
สวยงามมากนะครับ
It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would,
บรรยากาศทะเลหมอกยามเช้านะครับ
I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
นี่เป็นบรรยากาศเต็นท์ น้องข้างๆนะครับ น้องข้างๆเป็นรถ มินิคาร์นะครับกับ โฟกเต่าน่ารักมาก ตอนนี้เรามาทานอาหารเช้ากันนะครับ ของผมเป็นไข่ลวกนะฮะวันนี้ อยากกินไข่ลวก ใส่แม็กกี้นิดนึง แล้วก็ กาแฟนะฮะกับบรรยากาศ ทะเลหมอกยามเช้าเขาค้อ ไม่มีอะไรจะฟินไปกว่านี้แล้วนะครับ ไข่ลวก โคตรฟินเลย ฟินเด็กๆก็กินไก่ย่างกันนะฮะ แทะไก่ย่างกัน อากาศดีนะครับวันนี้ไม่หนาว อากาศสบายๆไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะ ไข่นอกไข่นอก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ